จับมาคุยวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคต้อกระจกเป็นปัญหาสุขภาพตาของผู้สูงอายุที่เป็นกันเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งทำให้ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่ต้องกลายเป็นผู้พิการทางสายตาค่ะ ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคนี้ค่ะ ว่าสามารถป้องกันได้หรือไม่ และมีวิธีการรักษาอย่างไร กับแพทย์หญิงกุลวรรณ โรจนะเนืองนิตย์นายแพทย์ชำนาญการพิเศษจักษุแพทย์ โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้มีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคต้อกระจกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไร แล้วก็จะมีอาการยังไงบ้างคะคุณหมอ
ปกติแล้วเนี่ยค่ะต้อกระจกเนี่ยเป็นความเสื่อมนะคะตามวัยอะค่ะโดยอาการทั่วๆไปเนี่ยก็คือการมองเห็นลดลงนะคะหรือว่าทำให้ออกแดดจัดๆแล้วก็อาจจะเห็นแสงกระจัดกระจายค่ะหรือว่าบางคนเนี่ยการใช้สายตาผิดปกติหรือต้องเปลี่ยนแว่นสายตาเป็นประจำบ่อยๆค่ะแต่ทั้งที่ทั้งนั้นแล้วเนี่ยต้อกระจกเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะทั้งในเด็กในผู้ใหญ่แล้วก็ในผู้สูงอายุแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดขึ้นในผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
จากที่คุณหมอบอกมาเนี่ยค่ะ คือเราอาจจะทราบว่าโรคต้อกระจกเนี่ยส่วนใหญ่จะพบในผู้สูงอายุ แล้วถ้าอายุน้อยๆเนี่ยมีโอกาสเป็นไหมคะคุณหมอ
ในเด็กนะคะที่มีโรคประจำตัวบางอย่างนะคะหรือการติดเชื้อโรคตั้งแต่ในครรภ์มารดานะคะหรือเกิดโรคร่วมกับโรคตาอื่นๆนะคะก็มีภาวะต้อกระจกได้เช่นเดียวกันนะคะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องของประวัติอุบัติเหตุทางตาร่วมด้วยในวัยผู้ใหญ่ค่ะที่ยังไม่ถึงวัยสูงอายุนะคะหรือว่าโรคประจำตัวที่ควบคุมไม่ดีนะคะเช่นโรคเบาหวานเป็นต้นน้ำตาลในเลือดสูงๆก็ทำให้เป็นต้อกระจกได้หรือมีการใช้กลุ่มยาพวกกลุ่มยาสเตียรอยด์ค่ะทำให้เป็นต้อกระจกได้ไวเช่นกันค่ะ
รักษาโรคต้อกระจกเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างคะคุณหมอ
ถ้าเกิดว่าเป็นในเด็กนะคะเราต้องตรวจประเมินแล้วก็รักษาโดยเร็วค่ะเพราะว่าอาจจะมีภาวะตาขี้เกียจนะคะเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาของการมองเห็นในเด็กได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นในกลุ่มที่เป็นวัยผู้ใหญ่และวัยสูงอายุเนี่ยการรักษาต้อกระจกเนี่ยมีได้หลากหลายวิธีนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเนื่องจากเป็นความเสื่อมตามวัยเนี่ยความชุกของโรคค่อนข้างสูงนะคะ ในระยะแรกๆของโรคเนี่ยการใช้แว่นสายตานะคะแก้ไขนะสายตาผิดปกติเนี่ยก็ช่วยทำให้การมองเห็นดีขึ้นได้หรือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะการจัดบ้านหรือว่าการที่ปรับตัวค่ะให้กับภาวะต้อกระจกก็อาจจะยังไม่ถึงกระทั่งต้องทำผ่าตัดเราจะทำผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์นะคะแล้วก็ใส่เลนส์ใหม่เข้าไปในกรณีที่มีข้อบ่งชี้แล้วเท่านั้นค่ะ
โรคต้อกระจกเนี่ยมีวิธีการป้องกันยังไงบ้างคะคุณหมอ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะต้อกระจกเกิดขึ้นตามวัยนะเราห้ามอายุไม่ได้นะคะแต่มีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนะคะที่เราห้ามได้นะคะเช่นข้อที่หนึ่งแสงแดดนะคะในในปัจจุบันเนี่ยค่ะก็การสวมใส่แว่นกันแดดก็ช่วยป้องกันเรื่องต้อกระจกได้ การสูบบุหรี่ค่ะก็ทำให้เป็นต้อกระจกได้เร็ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะสูบบุหรี่นะคะ หรือการใช้กลุ่มยาสเตียรอยด์บางอย่าง เช่นที่คุณหมอไม่ได้สั่งเนาะ เช่นยาหม้อยาชุดยาลูกกลอนเนี่ยก็มีอันตรายทำให้เป็นต้อกระจกได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่มีโรคประจำตัวแล้วคุมไม่ค่อยดีนะคะ เช่นเบาหวานการที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงๆก็ทำให้เป็นต้อกระจกได้มากขึ้นและรวดเร็วขึ้นด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณหมอเนี่ยช่วยแนะนำท่านผู้ชมเพิ่มเติมเลยค่ะ คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะกังวลเกี่ยวกับโรคต้อกระจกค่ะคุณหมอ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะต้อกระจกเนี่ยเป็นภาวะที่ไม่ต้องกังวลนะคะ ทุกคนเมื่อสูงอายุขึ้นมานะคะ ตัวเลนส์ก็จะมีความเสื่อมตามวัยนะคะ ถ้าเรารับทราบว่าการมองเห็นเราลดลงนะคะ แก้ไขด้วยแว่นสายตาได้ในระยะเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ และอาจเข้าไปตรวจสุขภาพตานะคะ เพื่อจะได้วินิจฉัยชัดเจนว่าเราเป็นต้อกระจกนะคะ และเมื่อถึงเวลาที่หรือมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะคะ ก็สามารถทำได้ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่เป็นต้อกระจกนะคะ เราก็ต้องป้องกันโดยการที่สวมแว่นกันแดดนะคะ ไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ควบคุมโรคประจำตัวให้ดีค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับความรู้เรื่องต้อกระจกที่นำมาฝากคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ เมื่ออายุมากขึ้นความเสื่อมของเลนตาเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันควรหลีกเลี่ยงแสงแดดงดสูบบุหรี่ควบคุมโรคประจำตัว และหมั่นตรวจสุขภาพดวงตาด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยค่ะ